แกงเห็ดถอบหรือแกงเห็ดเผาะ แกงเมียงเมียงแกงแบบทางภาคเหนือครับ แกงใส่ยอดใบมะขามอ่อนเนาะ แกงช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาครับเนี่ย หาที่ไหนบ่ได้แล้วครับ เอาจิ้นมาแลกก็บ่เอาครับผม ถามว่าเอาเห็ดมาจากไหน คือการถนอมอาหารครับผม ในช่วงฤดูเห็ดเราก็หาเห็ดเอามาต้ม ต้มแล้วก็อัดจ่องฟรีซเลยครับ เก็บไว้กินได้เมินมาก เห็ดมาแช่น้ำเนาะ นี่ครับมันยังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เลยครับ แล้วแต่คนจะเก็บไว้แบบไหนครับผม แต่ส่วนมากจะต้มจะบ่มีเสียครับ นี่ครับ น้ำแข็งยังเป็นก้อนอยู่เลยครับ เราก็เทน้ำทิ้งไว้ให้ละลายครับเนาะ น้ำแข็งละลาย มาตำเครื่องแกงรอเลยครับ ง่ายๆครับผม เกลือครับ แกงทั่วไปครับ กะปิครับ หอม กระเทียม ข่า พริกแห้ง ตะไคร้เนาะ โขลกหรือตำรวมกันครับ ตำแค่พอหยาบพอครับ แกงนี่ตำแค่พอหยาบ บ่ต้องละเอียดมากครับ แค่เครื่องแกงก็ยังหอมแล้วครับ มาพอเห็ดของเราครับผม แกนใหญ่ๆเขาก็ผ่ากึ่งเนาะ โอ้โหหนุ่ขาวนุ่ม ครบแตกตุ๊บๆนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม เอาจิ้นมาแลกกับเอาครับผม มาครับ ตั้งน้ำมือฮ้อนครับผม ใส่เครื่องแกงครับ บ่ต้องใส่น้ำหลายครับ เมอะมะเมอะมะ หรืออ้อเจาะอ้อเจาะนี่ครับ น้ำฮ้อนแล้วครับ ตามด้วยน้ำล้างครกครับผม ใส่เห็ดของเราลงไปครับผม บ่ต้องต้มเหมือนครับ เพราะเห็ดของเราสุกอยู่แล้วครับผม แค่เหมือนกับเอาเห็ดมาอุ่นเนาะ น้ำเดือดครับผม ปรุงรสครับ รสดีครับผม บ่มีหยังมากมายครับ ชูรส ของแซ่บครับ ชูรสนี่นะ ขาดบ่ได้เลยครับ แล้วแต่คนมักเนาะ ปลาห้าครับผม หรือว่าปลาล่าเนาะ ใส่ไปครับ สองช้อน หรือสองทัพพีครับ คนครับผม ตามด้วยใบมะกรูด หั่นซอยเนาะ โอ้โห แค่นี้ก็หอมมากครับผม โอ้โห หอมไปทั้งซอยครับผม ครับ ยอดใบมะขามอ่อนครับผม อมเปรี้ยวหน่อยๆครับผม โอ้โห สุดยอด ปะโถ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  หากินไหนบ่ได้ครับในช่วงปลายเดือนสิงหาครับผม โอ้โห ปะโถโถ หอมไป หอมง่าว ปะโถโถ สุดยอดกะจี ปะโถโถ โน่ โอ้โถโถโถ เอาจีนมาแลกกะตึงบ่เอาครับจีนะ ปะโถโถ จิ้มพอครับผม โอ้โห น้ำลายแตกสะบุนสะบุนเนาะ ปะโถ ปิดไฟครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้ โอ้โห ตักใส่ถ้วยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม สุดยอดแล้วครับ หากินไหนบ่ได้แล้วครับ ในช่วงปลายเดือนสิงหาครับผม